เพิ่มบุญให้กับตัวเอง ไม่ต้องไปวัดก็ทำบุญได้ รับรองทำแล้วชีวิตดีขึ้นทันตาเห็น สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่น ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ในปัจจุบันชีวิตคนเรานั้น มีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามาอย่างมากมาย เราผู้ที่เป็นมนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ที่มีแต่การแบ่งแย่ง มีการแข่งขัน การต่อสู้ แน่นอนบางคนท้อแท้ อยากจะตัดทางโลกเข้าหาธรรมะดูบ้าง การเข้าวัดทำบุญทำจิตใจให้สงบ ถือเป็นอีกทางเลือกที่นอกจากเราจะได้บุญแล้ว สิ่งที่ได้ตามมาก็คือความสงบ และมีสติ เรามีเรื่องราวกับการสร้างบุญบารมีง่ายๆ ที่คุณสามารถเลือกทำได้ เพื่อเป็นการเสริมสร้างบุญบารมีให้กับตัวเอง ทำให้จิตใจสงบมีสติ เมื่อมีสติปัญญาก็จะเกิด จะคิดทำอะไรก็ราบรื่น ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้อย่างดี หนึ่ง นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละสิบห้านาที หรือเดินจงกรมก็ได้ อานิสงส์ที่ได้ก็คือ เพื่อสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดขึ้นทั้งภพนี้และภพหน้า เพื่อจิตใจที่สว่างผ่อนปรนจากกิเลส ปล่อยวางได้ง่าย จิตจะรู้วิธีแก้ปัญหาชีวิตโดยอัตโนมัติ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองไม่มีวันอับจน ผิวพรรณผ่องใส สุขภาพร่างกาย และจิตแข็งแรง เจ้ากรรมนายเวร และญาติมิตรผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็จะได้ผลบุญไปด้วย สอง สวดมนต์ด้วยพระคาถาต่างๆอย่างน้อยวันละครั้งก่อนนอน อานิสงส์ที่ได้ก็คือ เพื่อเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิตหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า เงินทองไหลมาเทมาแคล้วคลาดจากอุปสรรค ทั้งหลายทั้งปวง จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว แนะนำพระคาถาพาหงมหากา พระคาถาชินบัญชร พระคาถายอดพระกันตปิฎก เป็นต้น เมื่อสวดเสร็จต้องแผ่เมตตาทุกครั้ง สาม ถวายยารักษาโรคให้กับวัด ออกเงินค่ารักษาให้กับพระตามโรงพยาบาลสงฆ์ อานิสงส์ที่ได้ก็คือ ก่อให้เกิดสุขภาพร่มเย็นทั้งครอบครัว โรคที่ไม่หายก็จะทุเลาเบาบาง สุขภาพจิตแข็งแรงอายุยืนอายุยืนทั้งภพนี้และภพหน้าถ้าป่วยก็จะไม่ขาดแคลน การรักษา สี่ ทำบุญตักบาตรทุกเช้าอานิสงส์ที่ได้ก็คือ ได้ช่วยเหลือศาสนาต่อไปทั้งภพนี้และภพหน้า ไม่ขาดแคลนอาหารตายไปไม่หิวโหยอยู่ในภพที่ไม่ขาดแคลน ข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ ห้า ทำหนังสือหรือสื่อต่างๆเกี่ยวกับธรรมะแจกฟรีแก่ผู้ที่เป็นธรรมทานอานิสงส์ที่ได้ก็คือเพราะธรรมทานชนะ การให้ทานทั้งปวงผู้ให้ธรรมะจึงจะสว่างไปด้วยลาภยศสรรเสริญปัญญาและบุญบารมีอย่างท่วมท้น เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่คาดฝัน หก สร้างพระถวายวัดอานิสงส์ที่ได้ก็คือผ่อนปรนหนี้กรรมให้เบาบาง ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแคล้วคลาดจากอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ครอบครัวเป็นสุขได้เกิดมาอยู่ในร่มโพของพระพุทธศาสนาต่อไป เจ็ด แบ่งเวลาชีวิตไปบวชชีพราหมณ์หรือบวชพระ อย่างน้อย เก้าวันขึ้นไปอานิสงส์ที่ได้ก็คือได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อย่างเต็มที่ ผ่อนปลดหนี้กรรมอุทิศผลบุญให้กับญาติมิตรและเจ้ากรรมนายเวรสร้างปัจจัยไปสู่นิพพานในภพต่อๆไปให้เกิดมาในให้ได้เกิดมาอยู่ในร่มโพของพระพุทธศาสนาจิตเป็นกุศลอย่างยิ่ง แปด บริจาคเลือดหรือร่างกายอานิสงส์ที่ได้ก็คือผิวพรรณผ่องใสสุขภาพร่างกายแข็งแรงช่วงต่ออายุต่อไปจะมีผู้คอยช่วยเหลือไม่ให้ตกทุกข์ได้ยากเทพยดาปกปักรักษาได้เกิดมามีร่างกายที่งดงามในภพหน้าส่วนภพนี้ก็จะมีราศีผุดผ่อง เก้า ปล่อยปลาที่ซื้อมาจากตลาดร่วมทั้งปล่อยสัตว์ไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆอานิสงส์ที่ได้ก็คือช่วยต่ออายุขจัดอุปสรรคในชีวิตชดใช้หนี้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เคยอาฆาตพยาบาทหน้าที่การงานคล่องตัวไม่ติดขัดชีวิตที่ผิดหวังก็จะค่อยๆฟื้นสภาพที่สดใส เป็นอิสระ สิบ ให้ทุนการศึกษาบริจาคหนังสือหรือสื่อการเรียนต่างๆ อาสาสอนหนังสืออานิสงส์ที่ได้ก็คือทำให้มีสติปัญญาดีในภพต่อๆไปจะฉลาดเฉลียวมีปัญญาได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนอย่างรอบรู้ สติปัญญาสมบูรณ์พร้อม สิบเอ็ด ให้เงินขอทานให้เงินคนที่เดือดร้อนไม่ใช่การให้ยืม อานิสงส์ที่ได้ก็คือ ทำให้เกิดลาภผลไม่ขาดสาย ทั้งภพนี้และภพหน้าไม่ตกทุกข์ได้ยาก เกิดมาชาติหน้าจะร่ำรวย และไม่มีหนี้สินความยากจนในชาตินี้ จะทุเราเบาบางลง จะได้เงินทองกลับมาอย่างไม่คาดฝัน สิบสอง ข้อสุดท้าย รักษาศีลห้าหรือศีลแปด อานิสงส์ที่ได้ก็คือไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตหรือสัตว์นรกได้เกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองกรรมเวรจะไม่ถาโถม ภัยอันตรายไม่ย่างกรายเข้ามา เทวดานางฟ้าจะช่วยปกปักรักษาตัวท่านไว้ สาธุ ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจ พระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ